สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา เล่าเรื่อง ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ส่วนตัวผมนี่แหละ นี่คือเหรียญพระครูบาบุญชุ่มนะครับ ตอนนั้นบูชามา หลักร้อยนะครับ ผมก็ได้พบเจอปาฏิหาริย์หลายครั้ง ไม่ใช่แค่ครั้งเดียวนะครับ แต่มีครั้งที่หนักสุดก็คือรถชนนะครับ รถชนรถวิ่ง160 170นะครับ แล้วก็ประสบอุบัติเหตุคือชนรถเบนซ์แล้วก็ ชนรถเก๋งอีกคันหนึ่งนะครับ อุบัติเหตุตอนนั้นก็คือ3คันฟาดแท่ง barrier นะครับ ก็คือมา106 107ก็คือกระบะแต่งซิ่งนะครับ แต่ผมแขวน เหรียญพระครูบาบุญชุ่มไว้หน้ารถนะครับ ผมไม่เป็นไรครับ รถไม่มีถุงลมนะครับ เป็นรุ่นเก่า D-Max รุ่นเก่านะครับ ถุงลมไม่มี ผมไม่เป็นไรไม่รับบาดเจ็บอะไรเลยนะครับ แต่ว่ารถนี่ก็ถือว่า พังก็ถือว่าซ่อมหนักนะครับ ก็ถือว่าเยอะอยู่ แล้วก็ช่วยให้ผมรอดชีวิตก็คือ ขับรถไปแต่มีรถอีกคันหนึ่งเสียหลักมานะครับ แต่ทำให้รถผมนะ หยุดทันแล้วก็ไม่ได้เกิดอุบัติเหตุนะครับ แล้วก็มีหลายครั้งครับ อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆก็ ช่วยชีวิตก็คือความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ก็ไม่ได้ยึดติดแต่ว่าก็ช่วยชีวิตไว้หลายครั้งนะครับ ก็เลย มาบอกเล่านะครับสรรพคุณตอนนี้ก็นับถือนะครับ ตอนนี้ บอกตรงๆเลยครับ ใครมาให้ หลักแสนหลักล้านก็ไม่ขายนะครับ ตอนนี้ขอเก็บไว้ แต่ว่ามาพูดถึง ความศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก็ ความเชื่อส่วนบุคคลก็คือศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ทำให้ผม รอดชีวิตหลายครั้งนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ พระอยู่ที่ใจนะครับ ใครนับถือ พระก็ดีหมดนะครับ หมั่นทำความดีเข้าไว้ครับ คนดีก็ผีคุ้มเป็นธรรมดานะครับ ก็อย่างที่สำนวนสุภาษิต คำโบราณกล่าวไว้นะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ